วันนี้ผมอยากจะมาพูดถึงเรื่องสารสกัดจากน้ำมันรำข้าว คือแกมมาออริซานอลนะครับเราจะมาพูดถึงประโยชน์ของสารตัวดังกล่าวให้ฟังก่อนนะครับว่าแกมมาออริซานอลประโยชน์มันมีอะไรบ้าง แน่นอนที่สุดตัวแรกก็คือมันสามารถลด blood cholesterol ได้อย่างชัดเจนนะครับแต่ตัวที่เด่นชัดมากกว่าคอเลสเตอรอลคือไตรกลีเซอไรด์นะครับแกมมาออริซานอลสามารถลดไตรกลีเซอไรด์ลงมาได้ผลมากกว่า 20-35% ที่สำคัญตัวแกมมาออริซานอลยังมีผลนะครับเกี่ยวกับ climacteric disorder โดยกับผู้หญิงวัยทองนะครับโดยที่ผู้หญิงวัยทองเนี่ยทานแกมมาออริซานอลวันหนึ่งประมาณ 90 มิลลิกรัมจนถึง 300 มิลลิกรัมนี่นะครับก็ทำให้โรค serum lipid peroxide หรือเขาเรียกว่าปริมาณการเกิดออกซิเดชันในไขมันเนี่ยลดลงไปได้ถึง 80% แล้วถ้าเกิดเราทานวันละ 90 มิลลิกรัมเนี่ยแกมมาออริซานอลเนี่ยสามารถลดปริมาณของ lipid peroxidation ลงไปในกระแสเลือดเราได้เนี่ย 76.6% นะครับเพราะฉะนั้นโดสขั้นต่ำของการทานแกมมาออริซานอลเนี่ยควรจะอยู่ที่ประมาณ 90-100 มิลลิกรัมต่อวัน นอกจากนั้นนะครับไอ้ตัวแกมมาออริซานอลดังกล่าวเนี่ยยังทำให้เกิด autonomic imbalance คือทำให้ผู้หญิงเนี่ยเกิดอารมณ์แปรปรวนนะครับฉุนเฉียวง่ายเป็นคนเป็นโรคประสาทไอ้ตรงเนี้ยมันสามารถที่ไปทำให้ระบบฮอร์โมนเนี่ยมันเกิดการ balance หรือสมดุลขึ้นมาได้เนี่ยได้ผลถึง 70-90% นะครับนี่คือประโยชน์ของแกมมาออริซานอลนะครับในแกมมาออริซานอลเนี่ยมันนอกเหนือสำคัญนอกเหนือจากนั้นเนี่ยโรคที่คนเป็นกันเยอะมากก็คือโรคนอนไม่หลับ sleeping disorder นะครับหรือ sleeping condition แกมมาออริซานอลเนี่ยมันสามารถทำให้เราเนี่ยหลับลึกนะครับเราลองทานแกมมาออริซานอลก่อนนอน 1-2 แคปซูลดูนะครับตื่นขึ้นมาเราจะรู้สึกสดชื่นแล้ววันคืนนั้นเราจะหลับลึกได้ผลมากถึง 80% จากงานวิจัยของบริษัทโอซานอลที่เขาทำอยู่นะครับนอกจากนั้นเนี่ย fatigue หรือโรคที่แบบอ่อนเพลียเพลียแรงตัวนี้ได้ผลมากถึง 90% ของการทานแกมมาออริซานอลแกมมาออริซานอลของบริษัทของเราเนี่ยนอกเหนือจากนั้นเนี่ยมันทำให้ skin temperature เพราะอะไรเพราะตัวนี้มันไปช่วยทำให้ blood microcirculation ในผิวหนังเนี่ยคือเส้นเลือดฝอยที่อยู่ใต้ผิวหนังเนี่ยซึ่งปกติเนี่ยมันจะเกิดการหมุนเวียนไม่ดีไปฟื้นฟูทำให้เส้นเลือดฝอยในผิวหนังหมุนเวียนดีขึ้นพอหมุนเวียนดีขึ้นทำให้อุณหภูมิของผิวหนังที่เราวัดขึ้นมาเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเนี่ยได้อย่างชัดเจนนะครับหลังจากที่เราทานแกมมาออริซานอลเข้าไปนะครับทำให้ skin temperature เนี่ยสูงเพิ่มขึ้นขณะเดียวกัน skin blood microcirculation เนี่ยการหมุนเวียนของในเส้นเลือดฝอยเนี่ยก็สูงตามขึ้นมาด้วยนั่นหมายถึงทำอะไรเป็นลด anti-aging ในผิวหนังแล้วก็ตัวแกมมาออริซานอลเนี่ยมันไปอยู่ใน cell membrane ทำให้ผิวหนังของเราเนี่ยจากรอยเหี่ยวย่นต่างๆมันค่อยๆฟื้นฟูขึ้นมาด้วยนะครับนอกจากนั้นเนี่ยนะครับตัวแกมมาออริซานอลเนี่ยประโยชน์มันอย่างที่ผมเรียนแล้วว่าช่วยในการนอนหลับได้อย่างชัดเจนแล้วในเป็นผู้หญิงวัยทองเพราะฉะนั้นในแกมมาออริซานอลของเราในวันนี้นะครับเรามีโดสที่เราเติมอยู่คือ100 มิลลิกรัมที่เราขึ้นทะเบียนกับทางอย.ถูกต้องเรียบร้อยนอกเหนือจากนั้นนะครับเราก็มีการเติมสารสกัดเซซามินนะครับเสริมสกัดเซซามินซึ่งเราสกัดเองแล้วก็มี confirm ว่ามีเซซามินอยู่แน่นอนนะครับแล้วเราก็เติมโคเอนไซม์ Q10 ลงไปอีกประการหนึ่งนะครับใน สารสำคัญคือแกมมาออริซานอลของเราที่นะลองนำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับอยู่ในรูปของผงแห้งมีความบริสุทธิ์ถึง 98% เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องมากลัวที่ว่ามันจะมีของไตรกลีเซอไรด์จากน้ำมันที่เราบริโภคเข้าไปนะครับแล้วก็แกมมาออริซานอลโดยทั่วไปในเมืองไทยที่เรามีการวิจัยและมีการมาทดสอบวัดปริมาณค่าเนี่ยมีค่ามีอยู่ตั้งแต่ 0.4 มิลลิกรัมจนสูงสุดก็ไม่เกินอยู่ประมาณ 9 มิลลิกรัมเท่านั้นเองในขณะที่ของเราเนี่ยต่อ1แคปซูลที่เราจดทะเบียนไว้กับอย.คือเราจดทะเบียนเอาไว้100 มิลลิกรัมประโยชน์ของแกมมาโซที่เราทานเข้าไปเนี่ยจึงเห็นผลได้อย่างชัดเจนโดยเฉพาะวัยรุ่นนะครับที่ต้องเรียนหนังสือดึกแล้วก็หลังจากทานแกมมาโซนอลก่อนนอนเนี่ยก็จะทำให้หลับลึกพอหลับลึกเนี่ยร่างกายก็จะหลั่ง growth hormone ออกมาพอหลั่ง growth ออกมาตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยอาการ fatigue หรืออาการที่มันอ่อนเพลียเพลียแรงมันก็จะไม่มีเพราะหลับลึกตื่นเช้าก็จะสดชื่นพอสดชื่นก็ทำให้ความจำหรือสมองต่างๆเนี่ยมันทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะครับเพราะตรงนี้ประโยชน์ที่ผมอยากจะบอกว่าแกมมาโซนอลเป็นสารสำคัญเหมาะกับคนไทยในสภาวะเครียดปัจจุบันเนี่ยได้ผลอย่างชัดเจนมากครับทำให้ประโยชน์ของแกมมาโซนอลที่เราจำหน่ายในวันนี้เป็นการันตี product อีกหนึ่งตัวครับ